สวัสดีเช้าวันอังคารค่ะเด็กๆ วันนี้เรายังเรียนอยู่ที่หน่วยข้าวมหัศจรรย์นะคะ เราเรียนรู้จักข้าวกันแล้ว เราจะมาเรียนเรื่องการทำนากันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ
วิธีการปลูกข้าวที่ชาวนาได้ปลูกให้เรากินนะคะ หรือเราจะเรียกว่าการทำนาค่ะ อย่างแรกเลยก่อนที่เราจะปลูกข้าวเนี่ย เราก็ต้องเตรียมดินหรือว่าไถนาค่ะ เมื่อเราเตรียมดินเสร็จแล้ว เราก็จะนำต้นกล้านะคะ ต้นกล้าของต้นข้าวเนี่ยลงไปปลูกในดินที่เราเตรียมไว้ค่ะ เมื่อเราปลูกต้นข้าวเสร็จแล้ว เวลาผ่านไปก็จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ หรือว่าเมื่อต้นข้าวนั้นพร้อมที่จะเก็บเกี่ยว เมื่อเราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว เราก็จะเอาเข้ายุ้งฉางนั่นเองค่ะ